จ้าลืมบ้านนาลืมแม่ชบากลางไร หลงแสงสีวิไล อยู่ที่ในบางกอก หรือลืมว่าควายเคยไถนาบ้านนอก ไอ้ทุยนั้นไม่เคยหลอกเอาไม่ลืมจอกลืมแน่ จากดินเป็นดาวสกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นมข้าห่มผ้า เจ้าลืมหรือไรสมัยเคยอยู่
เดี๋ยวดื่มเย็นแท้ ไปตรงเนียเมืองกู
จัดไป เอาเอาพัดลมมาเก็บก่อนดีกว่ามั้ง พัดลมสอยดาวได้เมื่อกี้นะครับขอบคุณมากครับผมจากการผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ พี่ยังบูชา บ้านป่าเสมอ ใจนั้นยังรักเธอ
ทั่วทุ่งนาป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญแต่เห็นเดือนดาวรุ่ง แม่ผักบุ้ง คิด ใจ คิดถึงเจ้าทุกวัน
จากจันทร์จวบอาทิตย์เจ้า สมัย
เฝ้าคิด
เฝ้าคอยเพ่งพิษ ทั้งปีก็ไม่ มา ชึบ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  อย่า มัวงมงายเจ้ายังแน่นายเธอน้องเอาเจ้าหลอกซะ
อย่าให้มันมีท้องเดี๋ยวจะน้ำตาหนองหน้า หากเขารักจริง มีพิธีวิวา เจ้าจะไม่ขาดศรัทธา การดาพี่อวยพรหากรักไม่จริง รักยิงเพื่อหลอกเพื่อหลอนซุกซ่อนให้เป็นซองให้กลับคืนบ้านนาแม้ว่าจะมีท้องพี่อภัยให้น้องรับรองเป็นภรรยา
เรียกกันเจอเขามีตีกันยกเข่า
ม่วน มัวงมงายเจ้าจงแน่งหนัก เถิดน้อง อย่าให้มันมีท้องเดี๋ยวจะน้ำตาหนองหน้า หากเขารักจริง มีพิธี วิวา เจ้าจะไม่ขาดศรัทธา การดาพี่อวยพรหากรักไม่จริงรักหญิงเพื่อหลอกเพื่อหลอนซุกซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้นว่าจะมีทอง พี่อภัยให้น้องรับรองเป็นพันรยา
ชึบชึบ ไป
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เบียร์ต้องขอเบียร์เบียร์มาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดดอกเลงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ